พายุคาจิกิอ่อนกำลังเตรียมเข้าน่านเย็นนี้ วันที่ 26 สิงหาคม กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน พายุโซนร้อนคาจิกิได้อ่อนกำลังลงแล้ว มีศูนย์กลางบริเวณประเทศลาว ห่างจังหวัดบึงกาฬ 40 กิโลเมตร กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกด้วยความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังเป็นดีเปรสชันเข้าปกคลุมประเทศลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยในช่วงเช้า และคาดว่าจะเข้าปกคลุมจังหวัดน่านในช่วงเย็นวันนี้ จากอิทธิพลดังกล่าวทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่กับมีลมแรง โดยเฉพาะบริเวณที่ใกล้กับเส้นทางเดินพายุ ดังนั้นประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้เตรียมรับมือฝนตกหนัก หลีกเลี่ยงพื้นที่ลุ่มและใกล้ทางน้ำ เรือเล็กงดออกจากฝั่ง สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ในวันที่ 26 สิงหาคม และ 27 สิงหาคม 2568 มีจังหวัดไหนบ้าง